ลุยอะไรก่อนคะ
มา Thailand Only นะฮะ กินข้างทางแบบนี้โคตรฟินเลยจ่องได้ นี่ กินข้างทางแบบนี้นะ บรรยากาศดีดีโรแมนติกมากเมียถ่ายให้เนี่ย
เออว่าดีน้ำลายไหลเลยตอนเนี้ย
ดูดิครับ อืมมา แจ่วปลาร้ากับข้าวเหนียวนะ
อันนี้นะแจ่วปลาร้า
ปั้นจิ้มแบบนี้นะฮะใครยังไม่นอนนะ รู้เลยว่าหลับสบายแน่นอน
อันนี้เป็นคอหมูย่างแบบไม้ใช่ไหม
เออแบบไม้ก็มีฮะ มันมันเนี้ย
คุณคุณอย่าล้วงอย่างนั้นค่ะคุณคุณเอาข้าวเหนียวไว้ตรงนั้นแล้วล้วงอย่างนั้นไม่ได้เอาเอาข้าวเหนียวออกมาเดี๋ยวนี้
<laughs> ลุยครับ
เอาข้าวเหนียวออกมา
มา
เร็วๆค่ะต่อจากคลิปเมื่อวาน
ต่อจากร้านลุงแก้วนะฮะก็มาที่ส้มตำต่อข้างๆกันเลยร้านนี้เด็ดมากเอาดูหน่อยมีอะไร
นี่นะคะปลาดุก มีไก่ส่วนอันนี้เป็น
สามชั้นคอหมู
คอหมูย่าง อันนี้เป็นหมูย่างแบบชิ้น
แบบชิ้นแบบชิ้น อ่า
แหนม ปีกไก่กึ่น
หัวใจกึ๋น
และนี่
เป็นเตา
เต็มถาดเลยอันนี้เขาเรียกอะไรนะหมกหมกหน่อไม้กับหมกไก่
หมกหมก
โอ้หนูยิ่งแหลกยิ่งเผ็ดปะคะ โอ้ยอันนี้น้ำปลาร้าแน่นอนเลยใช่ไหม
ปลาร้า
โอ้โหนี่น้ำอมฤตน้ำอมฤตกินลง
เลยพี่ตุ้ยส้มตำนะคะ โอ้ยถ้ามีหน่อไม้ด้วยนี่มันเลิศนะ มีเหรอคะ
พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนี่
โอ้โห มีมี
มีหน่อไม้ด้วย
นี่เครื่องครบ เรามีภาชนะของเรามา
โอเคค่ะ
อ่าโอเค มากระถินลงเลยฮะสตอลาวมา
อันนี้ได้ไหม
โอ
โอ้โหแน่นๆ
้
เดี๋ยวค่อยคิดตังทีเดียว เด็ด
มาซุปหน่อไม้เรามาแล้วนะคะ
อืม
นี่
อย่าเดียวนะพาลัยนะคะพี่
โอเค
โอ้ยงานละเอียด
คอหมู
โอ้โห
นี่ค่ะ
เอ
โอเค
แจ่วปลาร้านะคะ
๊
แล้วก็ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวห่อ
ยั่วปูปลาร้านะฮะ
ใช่ครับอือ
หน่อไม้ขนมจีน
ลุยครับ โอ้
เส้นมะละกอแบบสับเอง แคบหมูข้าวเหนียว
อร่อยมาก อือ
ได้สิ อืม
โคตรเลย โหดี
ทำไมคะ
โคตรได้ นี่ เฮ้ยอร่อยมากนัว อือ จ่องได้ นี่ กินข้างทางแบบนี้นะ บรรยากาศดีดีโรแมนติกมากเมียถ่ายให้เนี่ย
เออว่าดีน้ำลายไหลเลยตอนเนี้ย
ดูดิครับ โอ้ อืม เปรี้ยวนำด้วย อืม
ใช่เมื่อกี้ฉันบอกเขาแล้วว่าไม่เอาหวาน
อืม อืมครับหมู อร่อย
ช้อนมันเล็กกับที่รัก
อืม
ตักเยอะไม่ได้หรอก
แต่หมูกรอบๆนะฮะ เฮ้ยอร่อยมากเลยครับ อืม ไม้ทุกหน่อไม้ อืมทุกหน่อไม้นะปั้นเลย ปั้นเลย นี่แล้วจวดเลยอย่างนี้ อือหือ ที่ฟิลมากเลยครับ โอ้
ยังไงคะ
อืม นุ่มแล้วนัว
ก็ดีไม่อยากให้พลาดนะคะ ดังนั้นทุกคนต้องอ่านแคปชั่นนะคะรายละเอียดอยู่ที่นั่น
อืม เนี่ยแล้วดูดิ โอ้โหคอหมู คอหมูย่างกับแจ่วนะฮะ อือหือดูครับ ก็ได้ นี่
อันนี้เป็นคอหมูย่างแบบไม้ใช่ไหม
เออแบบไม้ก็มีฮะ มันมันเนี้ย
คุณคุณอย่าล้วงอย่างนั้นคุณคุณเอาข้าวเหนียวไว้ตรงนั้นแล้วล้วงอย่างนั้น ไม่ได้ เอาเอาข้าวเหนียวออกมาเดี๋ยวนี้
<laughs> ลุยครับ
เอาข้าวเหนียวออกมา
ทำไมอ่ะ
เร็วๆนับหนึ่ง
โอ้ยเหนียว
สอง เออ
มา อือหือดูดิ หอมอร่อยมากเลย เฮ้ย อร่อยมาก
มาเปลี่ยนไม้เลยเหรอคะ
หอมเด้งเลยอ่ะ
หอมเด้ง
อือหือ
กรุบกรับไหม
เข้าไปเลย นะอ่ะเนี่ยอือหือมา
นี่
สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มนะฮะพูดไปทุกวัน เพราะเป็นความฟินของเราลุยครับ
มันต้องมีคนโดนตกบ้างแหละ
อืม
ใครโดนยกมือขึ้นนะคะ คอมเมนต์มาให้เราดู อย่าทำท่านั้น
นี่แน่ออกไข่มา อื
ยังจะมีหน้ามาออกไข่
ม
เยาวชน
มา
เรามีเยาวชน
เลยครับ เย้สุดยอดครับโคตรเดือดเลยสุดจริง
อายไหมเอาจริง
ไม่อายเราออกไข่ไหม